ปั่นธงตราสัญลักษณ์นั้น เริ่มต้นมานะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นมา โดย 10 จังหวัด เราได้แบ่งสายทั้งหมดเป็น 10 สายด้วยกันนะครับ สายละ 72 คัน 72 ธง ก็จะเริ่มต้นที่ใน 10 จังหวัดแรกนะครับ ที่อยู่ตามจังหวัดแนวชายแดนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ของเรามุกดาหารเราอยู่ในสายที่ 4 นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนครพนมเป็นจังหวัดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็มาส่งมอบให้สกลนคร สกลนครก็มาส่งมอบให้มุกดาหารในวันนี้ ในการส่งมอบนั้นก็จะทั้งสองจังหวัดก็จะกำหนดกันว่าจะส่งในรอยต่อของจังหวัดที่ไหนนะครับ
เปิดลูกไปซิม
ซึ่งในวันนี้สกลนครก็จะมาส่งที่
รูบุตรประให้
โรงเรียนกกตูมแห่งนี้ ซึ่งเป็นรอยต่อกับเขตอำเภอเต่างอยของจังหวัดสกลนครนะครับ
ลูกมังเอง
หลังจากส่งมอบเสร็จเราก็จะมีการพิธีเฉลิมฉลองในวันนี้ เราจะเคลื่อนขบวนเชิญธงไปนะครับประดิษฐานไว้ที่ หอประชุม 250 ปี และวันพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีเฉลิมฉลองนะครับ มีการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ มีภาพยนตร์นะครับเทิดพระเกียรติ มีการแสดงต่างๆ มากมายในวันพรุ่งนี้ จนไปถึงวันที่ 6 นะครับ เราก็จะเชิญธง ตราสัญลักษณ์ 72 พรรษานะครับ ไปส่งมอบให้กับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่ตรงบริเวณ รอยต่อของมุกดาหารและ
พวกแหลง
อำเภอกุชินาราย
แม่ตีเวที
ครับเป็นลำดับต่อไป ในขั้นตอนที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับ
มากเอง
ขึ้นมา บนเวทีและประจำจุดตรงเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นั้น
ถ้าเราเป็นหล่นนะหนูว่า
นะครับ ลำดับแรกนั้นจะเป็นพิธีในการส่งมอบก่อน โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นะครับท่านขึ้นมาบนเวทีถวายความเคารพตรงนั้น เราทุกคนทุกท่านครับ ถวายความเคารพพร้อมกัน ในการถวายความเคารพนั้น สุภาพบุรุษครับโค้งคำนับ นะครับ โค้งคำนับในระดับที่ 2 ลงมานะครับ
ท่านแพทย์เดี๋ยวเขาเก็บภาพตัว เดี๋ยวเก็บภาพปวดตะกี้เราเชียว
พอสมควรไม่ใช่ประงกหัวอย่างเดียวนะครับ
เป้ม ถ่ายรูป
ในการโค้งคำนับถวายความเคารพ
รูปให้เลย
สำหรับสุภาพสตรี ทุกท่านครับ ถวายความเคารพโดยการถอนสายบัว
ไม่เป็น
นะครับ
ไม่เคยถอนเสือ
ในการถอนสายบัวของสุภาพสตรี
มาคือหาตอกอีติงกาสะ
นะครับ ยืนตรง
สะ อัน
เท้าซ้ายวาดไปด้านหลังครับ
เหมาะส
มือซ้ายหงายขึ้น
ไหน น่ะเป็นไปเนี่ย
มือขวาประกบลงครับ
ไหน
มือซ้ายหงายขึ้นมือขวาประกบลงลักษณะแบบนี้
อะไร ไหน
แล้วก็ย่อตัวลงนะครับ วางที่หน้าขาขวา แล้วก็ก้มหน้าเล็กน้อยครับทอดสายตายาวไปข้างหน้าเล็กน้อย โอเคนะครับนี่การถอนสายบัวสำหรับท่านสุภาพสตรี นะครับ เป็นถวายความเคารพตรงเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์
คุยกระทืบ
นะครับ ได้จำว่าจุดที่เรายืนอยู่ตรงไหนนะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับซึ่งระดับนี้นะครับขบวนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารจังหวัดสกลนครได้ผ่าน อุทยานแห่งชาติภูผายนมาแล้ว ซึ่งคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับมาถึงนี่ ถึงไหม ถึงไหมครับ 20 นาทีท่านทุกท่านพักก่อนครับ
อ๋
แต่
อ
จำไว้นะครับว่าเรายืนตรงจุดไหนอย่างไรเพื่อจะได้รวดเร็วนะครับ
ก็ช่วงที่รอนะคะเนาะ ก็ อันนี้ก็เป็นทีมปั่นนะคะแล้วก็จะมี ทีมวิ่งเดินปั่นนะคะเนาะก็เพื่อนก็จะ ส่งมอบนะคะทางจังหวัดสกลนครก็จะส่งมอบให้กับจังหวัดมุกดาหารนะคะเนาะเราก็จะรับมอบนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดรับมอบนะคะ จุดรวมเนาะจุดมอบอีกจุดหนึ่งนะคะทุกคน ก็พอดี ก็หลายหน่วยงานนะคะ ก็เป็นช่วงระหว่างรอนะคะ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการเพียรนะคะดิฉันชนกพรโพธิสารประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครพร้อมด้วยผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7สกลนครผู้อำนวยการวิชาแท่นหินค่ะในขณะนี้นะคะขบวนเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ของจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นสายที่ 4 เดินเข้ามาภายในบริเวณสถานที่มณฑลพิธีแห่งนี้ณบริเวณโรงเรียนบ้านกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนำโดยนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสกลนครผู้พิพากษาหัวหน้าศาล เยาวชนและครอบครัวจังหวัดสกลนครรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครทั้ง 4 ท่านหัวหน้าส่วนราชการและหมู่ธงจำนวน 72 ธงพร้อมด้วยขบวนชาวจังหวัดสกลนครนะคะในพื้นที่ของอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครเข้ามาร่วมในพิธีเพื่อส่งมอบธงต่อให้กับนายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารและคณะผู้อัญเชิญธง
หลักของชาติไทยของเรานะครับนั่นคือ
ใช่แล้วค่ะ
สถาบันพระมหากษัตริย์ของเราครับ
ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเราจะมีการจัดไปพร้อมๆกันนะคะในแต่ละสายรวม 10 สายด้วยกันนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งจังหวัดสกลนครรวมไปถึงจังหวัดมุกดาหารจังหวัดนครพนมและจังหวัดกาฬสินธุ์ก็อยู่ในสายที่4 ที่จะส่งวิ่งมอบธงนี้ต่อกันไป
ครับ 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 พอในวันที่2ที่ผ่านมานะครับจังหวัดสกลนครก็ได้รับธงเฉลิมพระเกียรตินะครับจากจังหวัดนครพนมนะครับโดยท่านผู้ว่ารา การจังหวัดวันชัยจันทองนะครับ
สำหรับในวันนี้ในส่วนของทีมจังหวัดมุกดาหารนะคะก็จะมีทั้งขบวนปั่นจักรยานขบวนเดินแล้วก็ขบวนวิ่งนะคะซึ่งจะนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะคะท่านผู้ว่าวรยาปุณราชค่ะซึ่งวันนี้จะมารับธงต่อจากท่านผู้ว่าณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครค่ะ
ครับ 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 นะครับ
รอให้ขบวนที่อยู่ในร่วมกับแถวของขบวนหมู่ธงทั้ง72ธง
เรียบร้อยนะครับขออนุญาตซักซ้อมนะครับเพื่อเกิดความเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นสักเล็กน้อยนะครับ กระดุมเสื้อถ้าหากกลัดได้นะครับเม็ดสุดท้ายกลัดได้ก็ขอให้กลัดนะครับ ครับ
เรียนเชิญครับ หมู่เชิญธงแถวที่1 5ต้น เรียบธงเลยครับ ปักธง
แอมโมเนียไหม
แสดงความเคารพ ขวาซ้ายหัน
ขวาซ้ายหันหลุดิ
หน้าเดิน
อันนั้นขวาข้างนี้ซ้าย
อืม
อืม
สองทาง
ดูเชิงธงแถวที่สอง หน้า เดิน ปักธง
โอ้ย 75เปิดเทลละขีนะ 72มันจะเป็นลมนะ กลุ่ม
แสดงความเคารพ ขวาซ้ายหัน